นี่ครับ สวัสดีครับ ร้านเราก็ป๊อกเต้ก็จะยุ่งๆประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้หัวหน้าผมครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยุ่ง ปีใหม่นี้ มีคติอะไรครับ
ปีใหม่นี้ก็คืองานกับเงินเงินกับงานค่ะบันดาลสุขค่ะ เรื่องกิ๊กหายไปค่ะ เรื่องผัวหายไปเรื่องชู้หายไปค่ะ ตอนนี้เงินเงินเงินค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
แล้ว ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องแล้วใช่ไหม
อ่ะพี่น้องก็ยังเอาอยู่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน งานเยอะมากเลยช่วงนี้ไม่ได้วิ่งเลยค่ะทำงานค่ะทำงาน
เก็บเงินไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้กำลังมีแต่เออกำลังจะรวยค่ะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวค่ะ
โอ้โห ยังไม่รวยสักทีนะครับ ทำมาสิบกว่าปีจน
สิบกว่าปีที่ไหนยี่สิบแล้วค่ะพี่กุ๊ก
โอ้โห ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สาธุ
จะหกสิบแล้วก็ยังไม่รวยใช่ไหมครับ
รวยๆ
นี่ก็นะครับ ทำงานงกๆเหมือนเดิม
นั่นไง สามีพี่เอาไวน์มาส่งแล้ว
นี่นะครับ
สามี
แล้วก็พนักงานดีเด่นของเราครับ
อะไรนะ
ทุกสาขา อันนั้นยายวรนาถนะครับ ก็มาช่วยงานนี่ครับ คนสวยทุกสาขา เก่งทุกด้านครับ ไปได้หมดทุกที่ บางทีใครเจ็บป่วยก็เป็นนางพยาบาล คนนี้ครับนับถือจริงๆเลยนะครับ ก็ทำมาได้ เจ็ดแปด ปีก็เงินเดือนเท่าเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ปีใหม่นี้ก็เงินเดือนเท่าเดิม ไม่อยากพูดดังเดี๋ยวเขาด่าเอานี่นี่ Bonjour Christophe, tu vas bien? Bonne année.
Bonne année, tous mes vœux.
แม่วี นี่ก็คือพนักงานส่งไวน์นะครับ
เจ้าของไร่ไวน์
เจ้าของไร่ไวน์นะครับ มีเงินมีทองใครไม่มีผัวคนนี้ว่างนะครับ
พี่ว่าจะจองเขาไม่ให้พี่
<laughs>
เขาไม่กล้าจีบพี่เขากลัวพี่
น่ารักมากนะครับ คุณคริสตอฟ นี่ครับ ร้านก็อบอุ่นแบบนี้นะครับ ก็ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ